มีเรื่องเครียดสุดในชีวิตโดนฟ้องสามคดีที่ยังเคลียร์ไม่ได้ล่าสุดแม่เกตุคุณแม่ของเจนนี่รัชนกออกมาเปิดใจกลางไลฟ์บอกเครียดหนักโดนฟ้องสามคดีจากเจ้าหนี้พร้อมกับเผยสาเหตุที่ชาวเน็ตแห่ถามว่าได้รับเงินจากเจนนี่รัชนกแล้วหรือยังโดยล่าสุดหลังจากที่แม่เกตุคุณแม่ของเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นได้ออกมาพูดถึงประเด็นหลักๆที่หลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากที่สุดพร้อมบอกว่าตอนนี้มีเรื่องที่เครียดที่สุดในชีวิตคือการถูกฟ้องสามคดีจากเจ้าหนี้โดยในไลฟ์แม่เกตุเล่าประมาณว่าเจ้าหนี้ทุกคนของแม่เกตุขอโทษด้วยนะคะมีถามมาเยอะมากแม่เกตุขอบอกว่าแม่เกตุยังไม่ได้รับนะขออนุญาตตอบนะเพราะว่ามีคนถามมาเยอะแม่เกตุก็ต้องตอบ บางคนคิดว่าแม่เกตุอยู่สบายบางคนบอกว่าแม่เกตุได้เงินไปแล้วไม่ไปใช้หนี้หรอความเป็นจริงแม่ยังไม่ได้รับนะคะที่แม่บอกเพราะเจ้าหนี้เขาเห็นแม่เกตุอยู่สบายจริงๆแม่เกตุไม่ได้สบายแต่ว่าแม่เกตุแค่ทำงานแค่สู้ต่อมากกว่าแม่เกตุมาไลฟ์ขอบคุณเจ้าของแบรนด์มาไลฟ์ของงานและมาบอกเจ้าหนี้นี่คือสามประโยคที่แม่เกตุตั้งใจไลฟ์วันนี้ถึงคนที่ถามว่ายังไม่ได้รับเงินจากเจนนี่เหรอไม่ใช่ไม่ได้รับนะคะเรายังไม่คุยกันเลยจริงๆเรื่องนี้แม่เกตุอยากให้เป็นเรื่องในครอบครัวแต่ตอนนี้มันเป็นเรื่องในครอบครัวไม่ได้แล้วเพราะว่าคนรู้ทั้งประเทศแล้วว่าแม่เป็นหนี้แล้วมีเจ้าหนี้หลายคนติดต่อเข้ามาแม่ก็เลยบอกว่าแม่ยังไม่ได้รับจริงๆขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆใครที่มีงานให้แม่เกตุทำก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะแม่พร้อมทำงานใช้หนี้มากๆและงานที่แม่เกตุทำงานอยู่แม่เกตุเอาไปใช้หนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์แทบไม่ได้เอาไว้ใช้เลยพูดตรงๆว่าเงินที่เราใช้อยู่ระหว่างนี้ลิลลี่เป็นคนโอนให้และขอขอบคุณเจ้าของแบรนด์ทุกแบรนด์ที่ support แม่เกตุพร้อมกับย้ำว่าตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้แม่ยังไม่ได้คุยกับเจนนี่และยังไม่ได้รับเงินจริงๆแล้วแม่เกตุมีสิ่งที่เครียดสุดคือแม่เกตุเครียดเรื่องของคดีเป็นคดีสามคดีคือคดีหนี้ที่เขาฟ้องมาโดนฟ้องสามคดีที่แม่เกตุโดนฟ้องเป็นสามคดีที่เครียดมากๆคือค้างเขาอยู่แล้วเขาฟ้องที่ยังเคลียร์ไม่ได้อยู่แล้วก็ที่ทำงานรอบนี้แม่เกตุก็ให้คนที่เขาลำบากที่แม่ไปเป็นหนี้เขาแล้วเขาลำบากแม่เกตุก็จะให้เขาไปก่อนทยอยจ่ายแบ่งๆกัน
นี่คือสามประโยคที่แม่เกตุตั้งใจไลฟ์วันนี้ นะคะ ที่แม่เกตุไลฟ์วันนี้แม่เกตุหนึ่งเลยนะ บอกเจ้าหนี้ว่าแม่ยังไม่ได้รับเงิน ข้อสอง ขอบคุณเจ้าของแบรนด์มากๆ ข้อสาม ถ้าใครมีงานที่แม่เกดทำได้ ติดต่อมาได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เอาติดต่อมาได้เลยแม่เกดเต็มใจแล้วก็ดีใจแล้วก็ยินดีที่ ได้งานมาคือจะตั้งใจทำให้ดีที่สุด แม่เกดโดนฟ้อง ใช่แม่เกดไม่ค่อยเข้าใจนะ พูดได้ใช่ไหมคะ
ไม่ต้องพูดดีกว่า
ไม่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 ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเขาแต่แต่พูดไม่พาดพิงถึงใครแต่กำลังบอกว่าตัวเองโดนฟ้องอยู่สาม
อ่าไม่ได้พาดพิง อ่า ก็คือมีคดีอยู่สามคดีกับทุกคน
สามคดี สามคดีที่เครียดที่เครียดมากๆก็คือหมายถึงว่า
แค่เออแค่นั้นเลย
โดนใบนั่นนะเออใบนั้นนะไม่เข้าใจเหมือนกัน
อ่า แค่นั้นแหละทุกคนก็คือโดนคือโดนคดี
ใช่คือคือค้างเขาอยู่แล้วเขาฟ้องอ่ะลูก
อ่า
แม่เกดก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่า พูดถึงตัวเองใช่แม่เกดพูดถึงตัวเองว่าแม่เกดโดนฟ้องอยู่สามคดีที่ยังเคลียร์ไม่ได้อยู่ เพราะที่ทำงานรอบนี้ก็คือแม่เกดให้ ให้คนที่เขาลำบากที่แบบว่า เป็นหนี้เขาแล้วแต่เขาลำบากอะไรเงี้ย ก็เหมือนสมมติว่า แม่เกดเป็นหนี้ใครที่เขายังเขาลำบากอ่ะแม่เกดก็เลยให้เขาไปก่อนให้คนนั้นไปก่อน
ทยอยจ่าย
แบ่งแบ่งแบ่งกัน
เอ่อทยอยจ่ายแบ่งกัน
อืมแบ่งแบ่งกัน ไม่เผลอค่ะลูกแม่เกดไม่เผลอแน่นอนเพราะอันนี้เป็นเรื่องของของแม่เกดของแม่เกดอยู่แล้ว คือมันเป็นเรื่องที่แม่เกดก็คือเรื่องคดีอย่างเดียว เช้านี้บางคนก็น่ารักนะ
ใช่
โทรมาให้กำลังใจ แล้วก็โทรมาบอกว่าถ้ามีก็แบ่งมาบ้างนะอะไรเงี้ย ก็แบ่งให้เขา แบ่ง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 กันมากกว่าแม่สู้อยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้แม่ก็ขอโอกาส ของานเลยดีกว่า พูดง่ายๆว่าแม่เกดของานนะคะใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะถ้าแม่เกดทำได้นะคะเรื่องของหน้าโปรไฟล์ก็มีเบอร์ติดต่ออยู่แล้ว
ค่ะ
หรือว่าจ้างไลฟ์หรือว่าลงคลิปหรืออะไรที่แม่เกดทำได้แม่เกดจะเต็มที่ที่สุด นะคะติดต่อมาได้เลยนะคะ